وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. ขอความสุขความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านผู้ชมรายการเสียงอบูเสียงจากมาลายูอัลฮัมดุลิลละห์นะครับในค่ำคืนหนึ่งในการเติมเต็มในเรื่องของอัลอิสลามในเรื่องของอัลอีมาน ซึ่งหลังจากนี้ท่านพี่น้องอีกสามเดือนครึ่งรอมฎอนก็จะกลับมาพบกับพวกเรา นั่นก็คือทินนะครับ สิบสี่เดือนเมษายน นะครับท่านพี่น้อง ก็เต็มเรียกว่าอะไรอัลฮัมดุลิลละห์เลยตั้งแต่วัน ที่เท่าไหร่ที่จำได้นี่ก็คือสิบกุมภานี่หยุดแล้วนะสิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็ไปเมษาก็คือวันที่ วันที่สิบสี่นะครับขอสิบหกแล้วก็ไปวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเดือนเมษายน แล้วไปเดือนกรกฎาคมอีดใหญ่แต่ว่าไม่ตรงไปตรงกับวันตัชรีกสุดท้ายนะครับนี่โดยประมาณคร่าวๆนั่นสิ่งหนึ่งทั่วไปก็คือ คำกล่าวของคำว่าโควิด นะสิบเก้า อามัดพิมพ์ว่าโควิดวัดใจนะครับเพราะว่ามันฟังแล้วตอนนี้หดหู่ ทุกคนเลยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอิหมัม คุยกันว่ามันเป็นยังไงจะอยู่ถึงไหนก็คือพวกเราใส่ในการได้ยินได้ฟังก็อยากจะให้เราแยกแยะนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเรามีมาตรการทางรัฐบาลประกาศเราก็ร่วมด้วยช่วยกัน ทำตามนั้นอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือสิ่งที่ป้องกันได้ แต่ที่สำคัญที่สุดเรา อย่าพลาดนั่นก็คือให้ลุล่วงก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่แสดงฤทธิ์เดช ในกล่าวเห็นไหมท่านพี่น้องคนไทยติดแชมป์ นะครับนั่นก็คือปลอดโรคได้รับการยกย่องใครจะไปนึกเหมือนกับรางวัลที่เราได้มากันมันยาก สิ่งดังกล่าวนี้ที่เกิดขึ้นนั่นกุรอานจึงบอกว่าฟัสตะบิกุลไครอตให้เร็วรีบเร่งการทำคุณงามความดี ทุกเรื่องไปเลยแม้กระทั่งการแต่งงานเห็นไหมเมื่อตกลงปรงใจกันแล้วนบีบอกให้เห็นไหมครับท่านพี่น้องเจ้าบ่าวแห่ไปแล้ว แล้วก็เจ้าสาวนะเจ้าบ่าวแห่ไปแล้วเจ้าสาวไม่ได้แห่กลับเพราะว่า จากโควิดดังกล่าวนี้จึงทำให้เกิดขึ้นก็คืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือหอมกระเทียมที่อยู่ที่บ้านซื้อไว้เตรียมไว้ก็คงจะต้องแจกนั่นก็คือสำหรับมุมมองผมนะครับว่า จากสิ่งที่นบีบอกว่าอย่างน้อยงานวาลีมาตุนนิกะห์นั่นก็คือแพะหนึ่งตัว ลองไปดูสิครับว่าท่านพี่น้องสมัยท่านนบีนะแพะมีเป็นฝูงทำไมนบีไม่บอกว่าแกงสักห้าสิบตัว นั่นก็คือนบีบอก กินใจเหลือเกินว่าอย่างน้อยแพะหนึ่งตัวก็แสดงว่าต่อไปนี้การทำบุญนิกานี่ถ้าว่าไม่ต้องรอโคเราเชิญญาติเมียเราญาติบังยีเรา ก็ได้มานั่งบรรยากาศอัลฮัมดุลิลละห์และได้ฉุกคิด นะคนตอนนี้ก็สมัยก่อนนี่แม่ที่แห่ไปแล้วแห่กลับเลย เราจะไปหวังน้ำบ่อหน้าคนที่จะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเห็นไหมตัดชุดแล้ว ก็โดนอุบัติเหตุตายเราก็เห็นมาแล้วมีมากมายนั่นกับสิ่งที่เราจะต้องหวังก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ถาถมเข้ามานี่คอบัตมากาซิบวะอิมมาซอดิก ข่าวที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยท่านพี่น้องบางทีเป็นข่าวซึ่งที่อะไรที่จริงบางทีเป็นข่าวซึ่งที่เท็จ ตอนนี้ที่ผมกำลังพูดนั่นก็คือพยายามโน้มน้าวและให้เราท่านทั้งหลายนั้นอย่าไปยึดกับข่าวมากนักนะครับว่าเพราะตอนนี้ไหนมี สิ่งที่สุ่มเสี่ยงเขาเข้าไปเลยพอเข้าไปปุ๊บเขาก็ไปเจอว่าไอ้คนติดโควิดเพิ่งจะติดท่านพี่น้อง และทางนี้รัฐบาลก็คุมคุมเข้มเห็นไหมท่านพี่น้องไอ้ลง นั้นข่าวก็ออกกันทุกช่องผมไม่เข้าใจนะครับว่าจะเป็นบ่ายเย็น ก็เหมือนกับละหมาดห้าเวลาเลยนะเปิดดูปุ๊บนี่โควิดติดตรงนี้เท่านั้นติดตรงนี้เท่านั้นมันก็ทำให้เรานี่ขวัญหายนะก็เวลานี้โต๊ะ กินบุญโต๊ะครูกินบุญโต๊ะละคุยเรื่องนี้นะจนกระทั่งฮัจญ์อุมเราะห์ก็จะคุยว่าเมื่อไหร่จะได้ไปก็ต้องรอโควิดนั้นได้เบาบางอย่าได้ซุ่มฟังอย่างเดียวนะครับมันจะทำให้เราเป็นโรคจิตโรคประสาทวะนิยาซุบิลละนั่นวันนี้จะฝากไว้นะก็คือมาตรการที่เราระแวงระวังอิสลามให้ป้องกัน เราก็ทำตามนโยบายของตอนนี้หมดเลยนะงานก็ไม่เอากันแล้วไม่อะไรกันแล้วเพราะว่ารัฐบาลก็บอกว่าถ้าเกิดที่ใครคนนั้นต้องรับผิดชอบหนัก นี่ก็คือปัญหาที่เราคิดกุ้มกันอยู่ตลอดวันนี้มีดุอาคายกุ้มนะครับ ไม่ใช่ หลังละหมาดซุโบฮ์แล้วอ่านดุอาอะไรเรียบร้อยลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาฮินอาลียินอาซีมสามครั้ง นะครับ หลังละหมาดอัสรีดุอาเรียบร้อยมานิรอฮีมลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาฮินอาลีเสียใจกัดกุ้มนะแล้วตอนนี้เป็นไงเครียดไปหมดคนขับเครื่องบินเห็นไหมส่งรถแก๊ป เราก็เห็นแล้ว คนถามอาจารย์นั้นสบายดีอัลฮัมดุลิลลาห์ตอนนี้ตกงาน อัลลอฮ์ดูสิใครจะไปนึกมันไปแล้วพวกโควิดไปตั้งแต่หรอโทรศัพท์เจอกันเป็นไงมั่งอ๋อตอนนี้ว่างนะอาจารย์อามัดนะตอนนี้ว่างเชิญ <laughs> ไม่มีใครเจอไม่มีใครทำไปไหมพิษ ของมันอัลลอฮุอักบัรนั่นอยากจะฝากนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตเราไม่ได้อยู่กับฐานะย่ำแย่นะครับตอนนี้ก็ฝากไว้คนที่อัลลอฮ์ให้ริสกีดีๆนะครับก็ดูแลเพื่อนบ้านเรานะครับว่าความทุกข์ยากเห็นไหมที่ดอมฎอนเราถือบวชกันเนี่ยมันมีเพราะอะไรนึกจิตใต้สำนึกเราจะได้คิดถึงกับคนซึ่งที่อะไรคนที่ยากไร้คนที่วะติลาบิลลาฮินาลียินอาซีมสมัยอันมัรฮุมจุลาประเสริฐมหมัดใช่ไหมครับเวลาท่านจะบรรยายผมพูดหลายรอบแล้วนะครับท่านจะว่าต้นนี้แล้วไม่มีอาจารย์ไหนจะว่าตามท่านเลยเห็นไหมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมลาฮาวลาวะลากูวะตะคนที่เป็นญาตินั้นมารอท่านนบี เราก็ถามว่าลูกฉันไปไหนทำไมยังไม่มานะนบีก็บอกว่าท่านว่าต้นนี้บ่อยๆบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาฮินาลียินอาซีมท่านพี่น้องเห็นไหม ลูกเขาที่มาช้าเพราะเนื่องเก็บและนำกลับมาบ้านมันถึงเป็นภาระที่ยากกว่าจะมาถึงบ้านอ่านั่นเราจะมองข้ามว่าเอ๊ะมันจะยังไงเนี่ยนี่เราไม่ได้กินอะไรหรอก และอีกต้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่ามาอัสมิฮิชัยอุนฟินอัรฎิวะลาฟิสสมะ วะฮุวะซะมีอุนอาลีมต้นนี้ว่าสามครั้งเหมือนกันหลังซุโบฮ์เมื่อกี้ต้นแรกอย่าพลาดนะครับง่ายๆอันนี้ต้นที่สองบิสมิลลาฮิลลาซีลายะดุมิฮิชัยอุนฟินอัรฎิวะลาฟิสสมะวะฮุวะซะมีอุนอาลีม นะครับถ้าไม่ทันไปเปิดย้อนแล้วก็อัดอัดโทรศัพท์ไว้ นะครับหลังซุโบฮ์สามครั้งหลังอัสรีสามครั้ง อินชาอัลลอฮ์ต้นนี้ป้องกันจากโรคภัยไข้เจ็บนะและโดยเฉพาะอะไร สิ่งที่อยู่บนฟากฟ้าสิ่งที่อยู่บนผืนแผ่นดินอัลลอฮ์เป็นผู้ดูแลเรากล่าวเราเรียกกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แล้วนะครับสองต้น นะถ้าสงสัยยังไงก็อุกหรือเอิ้นกันมานะครับบิสมิลลาฮิลลาซีลายะดุรุมาอัสมิฮิชัยอุนฟินอัรฎิวะลาฟิสสมาวะฮุวะซะมีอุนอาลีม คราวนี้ตอนนี้กระแสที่มันออกมาเนี่ยก็คือคนพม่า นะครับถูกเป็นเหยื่อถูกกล่าวหากัน นั่นก็คือตามข่าวอีกเช่นเดียวกันตอนนี้เห็นไหมเดินไปที่ไหนคนก็ชี้หน้า อย่าได้ให้เข้ามาในร้านแม้กระทั่งคนที่ตั้งครรภ์ คนที่ตั้งครรภ์ชาวพม่าเนี่ยถูก ดูอะไรถูกดูดูถูกดูแคลน นั่นถามว่าท่านพี่น้องมันได้อะไรเกิดขึ้น คนพม่าไม่ได้นำ เราเราว่ากันไม่คือไม่ได้เป็นคนเดียวที่นำโรคมาก็ทั่วโลกเขาเป็นกันแต่เป็นสบับเท่านั้นที่เกิดขึ้นนะผู้ที่ดูแลให้นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากสิ่งที่จะเกิดหรือจะหายนี่ อินนัลลอฮะอะลากุลิชัยอินกอดีร นั่นในสุเราะตุลฮุจญะรอต ในยุสที่ยี่สิบเจ็ดนะครับในสุเราะตุลฮุจญะรอตนักวิชาการบางท่าน ได้พูดถึงสุเราะห์นั่นก็คือศีลธรรมมารยาทด้านสังคม บางนักวิชาการได้เรียกซูเราะห์นี้ว่าซูเราะตุนอัคลากนะ นะซูเราะห์อาดับมารยาทจรรยามารยาทที่ดี ในอายะห์ที่สิบเอ็ดเห็นไหม อายะห์กุรอานได้กล่าวว่ายาอัยยูฮัลลาซีนาอามานูลายัสคารกอมุนมินกอมินอาซาอัยยะกูนูค็อยรัมมินฮุม อายะห์กุรอานได้เตือนว่า โอ้ผู้ที่อะไรยาอัยยูฮัลลาซีนาอามานู ผู้ที่อีหม่านแล้วยาลายัสคารกอมุนอย่าได้ดูถูกคนกลุ่มหนึ่งกับอีกคนกลุ่มหนึ่ง อันนี้เห็นชัดเลยในสภาพสังคมทุกวันนี้เห็นไหมสาเหตุที่ระบาดอีกรอบหนึ่งก็คือเนื่องจากอะไรเนื่องจากชาวเวียนมา ได้เข้าลักลอบมาอันนั้นเอาละต้นเหตุ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าที่ของเรานะครับนี่ก็คือเราอยู่ร่วมกัน สิ่งที่เราจะต้องดูแลกันก็คือนี่ทางรัฐบาลเห็นไหมเขาก็ดูแลกักตัวนี่คือสิ่งที่เราจะต้องร่วมด้วยนะครับกับแนวนโยบายดังกล่าวนี้ อย่าได้ไปดูถูกอย่าได้ไปชี้หน้านะครับผมเป็นห่วงว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นกับนักเรียนไทยในไคโรนักเรียนไทยที่มาเลเซียที่ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็เรื่องนี้มันเกิดว่ามาจากคนไทยแล้วถามว่าลูกหลานเราท่านพี่น้องเวลาจะไปซื้อของอาหรับเขาชี้หน้าคนมาเลเซียคนโอ้โหและท่านพี่น้องเห็นไหม หัวอกเขาหัวอกเรา นั้นอยู่ด้วยกันนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ไปร่วมงานวาลิมาตุนิกาของอบูบักร ฮะยีอบูบักรอาเก็บ ซึ่งท่านก็ งานเลิกหมด เห็นไหมเขาไปที่เขตเลยต้องการจะจัดการแต่งงาน แล้วก็เขตเขาก็บอกได้เขามาดูพื้นที่เห็นไหมเขาไม่ได้ห้าม แต่ว่าให้คุณนั้นมีสถานที่จุดอะไรขัดกองอะไรต่ออะไรเขาก็ทำตามเอาเขตมานี่เห็นไหมท่านพี่น้อง และที่ทึ่งก็คืออะไรเขาอยู่ในหมู่บ้านเขาไม่ได้อยู่ดงแขก เขามีบ้านมุสลิมสองหลังข้างหน้ากับเขาตรงกลางที่เหลือเป็นพุทธทั้งหมดนี่ในยุคพาอะไรนะพาหุ ที่เรากำลังพูดกันเนี่ยนะ ถามว่าคนพุทธท่านพี่น้องหมู่บ้านในนั้นทั้งหมด น้อมเขาเรียกพร้อมใจกันไม่ได้ดูถูกเลยว่าคนแขกจะมาจัดงานแต่งงานเดี๋ยวเอาโรคมาไม่มีเลยสังเกตดูได้ยังไงสังเกตดูได้ตลอดทางเขาไม่ได้ตั้งกลวยอ่ะมัน กลวยที่จะมาตั้งห้ามจอดไม่มีเลยนะครับท่านพี่น้องนี่คนพุทธนะ อัลลอฮุอักบัร อาทิตย์นี้เองที่ผ่านมา แล้วถามว่านี่ถ้าหากว่าเป็นเราเนี่ยนะ อีมานศรัทธาละหมาดบวชแต่สมมุติจะจัดงานแล้วจะไปบอกว่าอย่าเอารถมาจอดหน้าบ้านฉันนะคงมีมั่งแหละ คงมีมั่งแหละอย่านะ นะทำไมล่ะเขาอยู่จะภายนี่กันแล้วทำไมคุณจะมาจัดละอะไรอะไรโอ้โหได้มีปากเสียงกันละนี่ไม่มีเลยนะท่านพี่น้องผมไม่ใช่คนปากหวานนะเพราะผมไปเห็นมาจริงๆอืมนั่นจึงบอกเลยว่าเขาไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าเขามีชูรูตเราก็ทำตามชูรูตกฎกติกาของเขานี่ผ่านมาสดๆร้อนๆฉะนั้นกุรอานได้กล่าวว่าอย่านะ นะเตือนพวกเราเห็นไหมอย่าได้ไปดูถูกเขาอย่าได้ห้ามคนประมาทเดินผ่านในหมู่บ้านเรานะอย่าขนาดนั้นเลยนะเพราะว่าอะไรนี่คือคนพุทธที่ว่าไงที่นบีบอกว่าที่เป็นเพื่อนบ้านเรานี่คือคือยีรอนสี่สิบหลังคาเรือน ไม่ใช่บอกเฉพาะคนแขกอย่างเดียวเพราะตรงนั้นคนแขกสองหลังคนมุสลิมสองหลังแล้วที่เหลือพุทธแล้วว่าไงกันเนี่ยนี่ไง นะฝากฝากไว้นะครับว่าเขาไม่ใช่คนที่มีอีหม่านแต่เขาเอาหลักการสังคม นะครับมาอยู่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ และจากอายะกุรอานเช่นเดียวกันจากอย่าได้ดูถูกกันและก็อายะกุรอานในวรรคที่สิบเอ็ด สิบสองนะ ได้กล่าวในสุเราะห์เดียวกันนั่นก็คือยาอายุฮัลลซีนาอามานูลายัสครกอมุนมินกอมินอาซาอัยยะกูนู ยาอายุฮัลลซีนาอามานุจตานิบูกะซีรมินัซซอนนีอินนะบะดัซซอนนีอิส อายะกุรอานได้กล่าวเตือนนะครับ นั้นก็เราเอาไปใช้เตือนตัวผมและแนะนำกับท่านพี่น้องว่า เรานั้นห่างไกลเถอะนะในเรื่องของ อิจตานิบูกะซีรมินัซซอนนีจากคิดคาดเดา หรือผมเรียกฮัสมีเดา นะไปคาดฝันฝังหัวอย่างนั้นอย่างนี้ นะเป็นเรื่องซึ่งที่อะไรอินนะบาดัซซอนนีอิสเป็นบาป เป็นบาปนะครับบาปใหญ่ด้วยนะ นั้นนั้นอายะกุรอานก็กล่าวต่อไปอีกในเรื่องของการให้ร้ายการนินทาการกันแนะกันแหนกัน นะเป็นเรื่องซึ่งที่อะไรเราต้องห่างไกลนั้นก็ฝากไว้นะครับว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในโควิด นะเป็นโควิดวัดใจ เราก็ห่วงทางด้านในเรื่องของระแวงระวังแต่ฝากไว้นะครับสิ่งที่เป้าหมายใหญ่ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะทำให้อีหม่านของเราค่อยเขวเพราะในเดือนซอฟัตเห็นไหมที่ท่านนบีได้กล่าวว่าลาอัดวาวะลาลาอัดวาวะลาติจาระตะวะลาฮามะตะวะลาซอฟะระอย่าได้เชื่อในเรื่องของโรคติดต่อโรคระบาดมีไหมมีแต่ติดต่อผู้ให้เป็นผู้ให้หายคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะตอนนี้สังคมก็คือค่อยๆนะอยู่กันว่าคุยกันก็คือโควิดคุยกันโทรกันโควิดนะไปไหนมาแล้วก็โดนกักตัวไหมอะไรเงี้ยจะถามคุยกันอย่างนี้แล้วก็มันเป็นเรื่องซึ่งที่อะไรเก็บกดนะให้กับอะไรเขาเรียกที่คนที่จะเป็นโรคประสาทคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันมาจากอย่างนี้นั่นโดอาผมฝากเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีมครับการดูถูกกันการเหยียบหยามกันการกระแนะกระแหนนะครับให้ห่างให้มากที่สุดนะครับดูกับเรื่องของการทำอามัลอิบาดะห์ฟัสตะบิกุลค็อยรอตให้มากนะครับนี่คือค่ำคืนวันแรกในการพูดคุยและอามัดก็เพื่อนอามัดก็ก็บอกว่าอยากจะให้อายอสอนหนังสือกิตาบมาลายูนะให้เป็นเล่มๆไปนะผมก็ไม่ใช่คนมาลายูหรอกแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์แต่พอได้นะการเรียนมาจากอายอด้วยเรียนมาจากอาจารย์มันโซดบ้างนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่อินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสตอนนี้ก็มีโอกาสที่อามัดนะไม่ได้ไปไหนนะใครมาเที่ยวบ้านนี่เจอผมเนี่ยนะ <laughs> นะวันนี้ค่ำคืนนี้ครับก็คงจะฝากเอาไว้นะครับเพราะอามัดบอกว่าเริ่มได้แล้วย่อนะคนถามบ่อยละนะก็อินชาอัลลอฮ์ว่ากันไปเท่าที่มีเวลาในวันนี้สิ่งที่พูดและผิดพลาดก็ขอมาไปโดยสิ่งที่พูดและสร้างสรรค์ก็ขอให้นำไปคิดและก็นำไปปฏิบัติและตอนนี้ก็นะครับอามัดพร้อม นะครับแพะเพอะมีนะก็เรียนท่านผู้ชมนะครับว่านึกๆเออชุกรขอบคุณอัลลอฮ์เว้ยโควิดอัลลอฮ์ให้เราครอบครัวเราไม่เป็นอ่าอาจารย์สั่งสักตัวสิมกอร่อยๆหน่อยได้ไหมอ่าอาลันวาซาลันอ่าแล้วเดี๋ยวก็ร้านมินิชานะร้านมีคุณนะก็ลูกสาวก็จะเปิดนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์เชื้อเชิญนะครับ ว่างๆนะอาซัดแล้วหรือว่าทุ่มนึงจะมากินอาหารเบาๆไปเยี่ยมอาจารย์นัดมันหน่อยได้ นะครับมาเที่ยวกันมาคุยกันตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นทำสูตรโอ้ยอามัดว่าเดี๋ยวจะล่อแพะเลยเนาะนะขับมกแพะมามามัดอร่อยอร่อยแล้วนะนะมีอะไรมั่งมัดมีใครคอมเมนต์มั่งอรุณ ไม่อยู่
สัญญาณไม่ค่อยดีวันนี้
เร่อัลลอฮ์จังหวัด ทักทายกันได้นะครับ
หลายที่หลายที่ อ่าบังเดะเสียงภาพชัดเจนแต่มีขาดขาด
อัลลอ ฮ์ยินดีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสุกไปกุตบะบ้านครัวหน่อยดีไหมอืมที่ไหนอีก
ฮัจญีมูซาดารากาช่างเกงเสียงขาดขาดหายหาย
อัลลอฮฺอักบัรขาดคำขัดขาดให้หายอ่ะนะคนเออมันมันไม่เหมือนคนมีความสุขอ่ะนะเออ แล้วก็
พัฒนาการ ห้าสิบเอ็ดข้างกูโบหัวหมากชัดเจนจ้ะ
เออ ดาราฉาย รูปบันนะ
ดาราฉายก็มีบ้างขอ
สุไฮมี
ขอหนึ่งแก้วนิมิตชัดเจน
อัลลอฮฺอักบัรทักมันเลยนะครับมาคุยกันหน่อยเพราะมันหายไปนาน นะแล้วก็ตอนนี้มีมีผลเพราะคนทักมาเยอะนะไปไหนอะไรแต่อะไรเงี้ยนะแล้วก็ จะรู้รู้เลยว่าเออแล้วไปตามงานที่ก่อนจะโควิดท่านพี่น้องคล้ายๆดาราเลยพอไปถึงอาจารย์ถ่ายรูปหน่อยสิอาจารย์โอ้โหเราว่าเฮ้ยนี่ที่คนที่เป็นดาราเนี่ยเหมือนกันอันนี้ผมก็ดาเหมือนกันแต่ดาราฉายนะก็ว่ากันไปนะครับมีอะไรก็ทักทายกันมานะครับนะ
อาจารย์อาจารย์สบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์สบายดีส่วนฮัจญ์อุมเราะห์ก็หยุดไปก่อน นะหยุดไปก่อนเห็นไหมลานตะวับมีไม่ถึงห้าสิบคนแล้วมั้งไม่ต้องรีบใจเย็นเก็บตังค์ไว้ นะ <laughs> เก็บตังค์ไว้อินชาอัลลอฮ์แล้วก็นะก็ดูแซ่เอาถ้าไม่รู้จะไปแซ่ไหนก็เหมือนเดิมแต่ว่าปีปีหกสี่เนี่ยคงจะหยุดไปก่อนละจะลามไปหกห้าโดยเปล่าเท่านั้นแหละนะแต่ว่าอยากจะทำอุมเราะห์ก็ก่อนนอนนะครับฝากไว้ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรได้ผลบุญเท่ากับทำอุมเราะห์แล้ว ทุกคืนนะครับผมคืนละสามหนเบื่อเลยเหนื่อยเลยซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรคืนนี้มีนัดกันนะว่ากันไปนะก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมมานะ
พรุ่งนี้น้ำยาน้ำยานะจ๊ะ
อ๋อนี่เห็นไหม เอฟ ซี ตัวยงกันนะมีก็เรียนอย่างนี้นะครับนี่ฮะญารอบิอะห์นะครับก็ทุกวันพฤหัส จะทำที่อาจารย์อยากจะกินอะไรบอกเอาทำให้อัลลอฮ์ดูสิเห็นไหม ก็มาก็มีการดูอาให้นะครับคือผมดูอาทุกพฤหัสแหละเพราะว่าตั้งแต่ลูกทำมาก็ทำกันเรื่อยพฤหัสก็ดูอาก็อยากจะฝากไม่ใช่เฉพาะผมหรอกครับใครที่รวมกันอยู่บ้านใกล้เคียงกันหรือลูกอ่านอะไรได้ก็อ่านดูอานะครับแล้วหัดยอผลบุญให้ยอมะเรา ถึงครับนะแต่ถ้าอ่านไม่เนียดไม่ถึงนะถ้าไปกูโบอ่านเลยไม่ต้องดูอาถึงเลยครับ
บางตลาดชัดเจน
บางตลาดชัดเจนนะ
ปะเลาะลอแลชัดเจน
มี เอฟ ซี บางตลาดนะไปพูดนะสลามอาจารย์เลยนะว่าเป็น เอฟ ซี อาจารย์น้ำตาจะไหล
แพะตัวเท่าไหร่ครับ
แพะตัวเท่าไหร่โทรมาได้เลยเดี๋ยวมัดจัดให้นะเอาเอาแพะใหญ่แต่ราคาถูกมันก็คงจะไม่ balance กันนะนะอาจารย์บอกมาเลยราคาทำได้เดี๋ยวมัดจัดให้เลยตอนนี้รับมีดทุกวันเลยนะตอนนี้มือสังหาร
นบีดาวุดสลามครับ
ดาวุธไหน ปูเสือปูเสือรอ
เสือรอ
<laughs> ได้สารบัญไปกี่ผืนแล้วล่ะ สารบัญพวกนะ
ได้ ได้ผืนห้าสิบบาทไปผืนหนึ่ง
อัลลอฮ์น้ำตาจะไหลนะสงสารมันเถอะนะมันก็จะคลอดแล้วนะ <laughs> จะจะได้หลานอีกคนนึงแล้วนะ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ยังทักทายกันเหมือนเดิมสำหรับผมก็ปีที่แล้วตอนนี้ก็ ไปอุมเราะห์นะครับก็อบูเตาอัมในไลน์กลุ่มก็ ไลน์มาว่าอาจารย์นี่คือบรรยากาศที่เราได้ไปกันอะไรอะไรมันก็ทำให้เราใจนั่นก็คืออะไรตื้นตันใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเรามาเห็นสภาพที่เดินตะวาฟตอนนี้อัลลอฮ์เห็นไหมแล้วจะไปถามว่าท่านผู้ชมจะอร่อยตรงไหนเราเคยไปกันเป็นกลุ่มล้อมซ้ายล้อมขวาอัลลอฮุมมะแล้วตอนนี้จะไปอัลลอฮ์อะไรเดินเป็นแถวตรงเป็นพาเหรดเลยนะก็ว่ากันไปรอเรามีหน้าที่รอทางการเขาสั่งมายังไง ก็โอเคเราก็ต้องอย่างนั้นด้วยปฏิบัติตามเราอยู่ในประเทศใครประเทศเขาอะไรเราก็ต้องฟังเขาด้วยนะครับครับก็คงไม่มีอะไรเลยไหมหมัดนะ
ชุมพรชัดเจน
ชุมพรชัดเจนอัลลอฮ์
อัดนานอัดนาน
นะ ว่าไงเนี่ยจะได้ไปนอกเห็นไหมเพื่อนอามัดเห็นไหมนะก็รอไปก่อนนะโควิดมานะโควิดวัดใจไม่เป็นไรนะพระประแดงชัดเจน
เพชรบุรีชัดเจน
เพชรบุรีชัดเจน เอฟ ซี เนี่ยเพชรบุรีเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะไปบรรยายก็ไปไม่ได้เห็นไหมมันมีผลไม่ใช่เฉพาะกุ้งอย่างเดียวอ่าแล้วพอนึกได้เห็นไหมท่านพี่น้องฉุกคิดสักนิดหนึ่งพระพยอมว่ายี่สิบปีเท่าแล้วแอนแท็ก แอนแท็กสัตว์สี่เท้า ใช่ไหมสัตว์สี่เท้าเกิดขึ้นที่พัฒนาการบ้านป่า นั่นอัลลอฮ์ให้เห็นแล้ว สิบปีที่แล้วอะไรสองขาอะไรครับ ไข้หวัดนกเห็นไหม และนี่เป็นไงสัตว์ไม่มีขาอยู่ในทะเลไม่ได้แปลว่ากุ้งเขาก็ยังกินกุ้งเห็นไหมแต่บอกให้รู้ว่ามันเป็นสบับมาจากไหน จากสัตว์สี่เท้ามาแล้วยี่สิบปีสัตว์สองเท้ามาแล้วไข้หวัดและนี่เป็นไงสัตว์ในน้ำเหลืออีกอย่างเดียวคือใครท่านพี่น้องนะไปคิดดูเหลืออีกอย่างเดียวคือใคร นะนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ย่น ขยับให้เราได้เห็นให้ปีเละให้ปีเกตพิจารณาครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านขอต่ออัลลอฮ์ให้เรามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงขออย่างนั้นแต่พี่น้องสุขภาพพลานามัยดูโอเราก็ขอนะมันจะมาทางไหนเราก็ขอขออัลลอฮ์จะคุ้มครองตัวฉันครอบครัวของฉันนะแค่นั้นแหละหน้าที่ของเราเมื่อมันถึงกำหนดอัลลอฮ์กำหนดมาจะตายอย่างไรเรื่องอะไรก็เรามีหน้าที่ตาริมอรับนั่นก็คือยอมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับนอนหลับฝันดีติสบาดันเคสวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์